สวัสดีครับ ก็วันนี้พามาดูกล้วยครับ ตอนนี้กำลังออกเครือครับ อันนี้เป็นกล้วยหอมทองนะครับผม ผมปลูกห่างกันแค่หนึ่งเมตรเท่านั้นครับ นะครับ แล้วปลูกแบบไม่มีสูตรนะครับผมนะครับ คือปลูกจาก หน่อเล็กๆ หน่อแหลมๆนะครับ ไม่ได้ตัดเลยนะครับ ไม่ได้ตัดหน่อเลยครับ ก็คือปลูกแบบแหลมๆเลย ครับขุดมาปลูกเลย นะครับ แล้วก็เป็นหน่อที่ยังไม่มีใบนะครับผม เป็นหน่อแหลมๆนะ มาปลูกนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะตัดหน่อให้มันโตเร็วเนาะ แต่ว่าผมปลูกแบบ ลองไม่ตัดหน่อลองดูมันก็โตเหมือนกันนะครับนะครับโตเหมือนกัน ปลูกแบบนี้เลยครับ ขุดหน่อมาแล้วก็ปลูกเลยแหลมๆเลยครับ ครับ ก็จะ โตเหมือนกันนะโตเหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้ตัดใบกล้วยครับ ตัดใบแห้งๆออกครับ ตัดใบแห้งออกมาคลุมหน้าดินไว้ไม่ให้ดินมันแห้งนะครับ ตอนนี้ก็ฝนไม่ตกแล้วครับ เข้าหน้าหนาวละ ดินก็เริ่มแห้ง นะครับ ดินแตกระแหงแล้วครับนี่เป็นดินเหนียวครับ ดินนี่แตกระแหงไปเลยรดน้ำไม่อยู่ครับรดน้ำก็น้ำลงรูหมดครับ <laughs> นี่ครับ นี่ครับ ก็เป็นกล้วยหอมทองที่ปลูกแบบนี้เลยครับ อ่า ปลูกแบบ ไม่ตัดหน่อไม่มีสูตรเลยครับ ห่างกันแค่เมตรเดียวนะครับ ครับ ก็เราดูว่ามันจะมีเครือไหม แล้วก็ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับ ปลูกแบบแหกกฎเลยครับ ไม่มีการใส่ปุ๋ยครับ <laughs> รดแค่น้ำอย่างเดียวครับ น้ำก็เป็นน้ำฝนนะครับ แล้วก็รดน้ำอย่างเดียว นะครับ อันนี้กำลังออกเครือนะครับต้นนี้นะครับ แล้วก็ ปลูกจากกล้วยหนึ่งต้นเท่านั้นเองนะครับ คือแยกมาเนี่ย ผมมีกล้วยหอมทองต้นเดียวครับ แล้วก็แยกมาปลูกนะครับ ปลูกได้สี่ห้าหน่ออยู่นะหนึ่งสองสามสี่ นะครับ ประมาณนี้ครับผม กล้วยหอมทองปลูกแบบอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ